Maverick to range control, stand by. All right, 3, 2, 1.
After 34 years, Tom Cruise returns as Maverick.
สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องข่าว Channel นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเบื้องหลังการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของ Top Gun Maverick นะครับภาพยนตร์ที่ได้รับความสนใจจากแฟนหนังทั่วโลกนะครับแล้วก็ทำรายได้สูงถึง700ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับสามารถรั้งอันดับ1 Box Office ของสหรัฐอเมริกา ได้หลายสัปดาห์ด้วยกันนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับมีเบื้องหลังที่น่าสนใจหลายเรื่องนะครับแล้วก็ผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับใน10ข้อนะครับที่รวบรวมมานะครับข้อแรกก็คือเรื่องของทุนสร้างนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับมีทุนสร้างสูงนะครับถึง170ล้านดอลลาร์นะครับ แล้วเดิมเนี่ยมีกำหนดการฉายมาตั้งแต่ปี 2019 แล้วนะครับแต่ว่าก็ติดเรื่องของ การถ่ายทำที่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับในฉากสำคัญสำคัญในการบินนะครับที่ผู้กำกับต้องการเก็บรายละเอียดเพิ่มนะครับจึงเลื่อนการฉายมานะครับเป็นปีล่าสุดเนี่ยนะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับในช่วงปี 2019 เนี่ยก็ติดเรื่องของปัญหาเรื่องโควิดด้วยนะครับก็ทำให้ในที่สุดแล้วนะครับเลื่อนเวลาการฉายออกมา3ปีนะครับมาฉายช่วงกลางปี 2022 เนี่ยนะครับซึ่งก็เป็น ผลที่ทำให้ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับการดูภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์นั้นกลับคืนมานะครับสำหรับทุนสร้างนะครับ170ล้านดอลลาร์นะครับเป็นส่วนที่มาจากการสนับสนุนของกองทัพสหรัฐด้วยนะครับบางส่วนนะครับ โดยคิดเป็นมูลค่ายุทโธปกรณ์นะครับอุปกรณ์ต่างๆที่เข้าประกอบฉากนะครับในเรื่องนี้นะครับสูงถึงประมาณ 1.8 ล้านดอลลาร์นะครับ โดยอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เอาเข้าประกอบฉากนะครับเพื่อความสมจริงก็อย่างเช่นเครื่องบิน F-14 Tomcat นะครับซึ่งเครื่องบินนี้ก็
After 34 years, Tom Cruise returns as Maverick.
ปลดประจำการ ในสหรัฐไปแล้วนะครับ การถ่ายทำบนเรือบรรทุกเครื่องบินนะ
This is a competition film
ครับหรือว่า
about family, friendship, and sacrifice.
ศูนย์การฝึก นักบิน Top Gun ที่สถานที่จริงนะครับหรือว่าที่
It's a love letter to aviation.
US Naval Air Station Miami นะครับ
We're going to show you what it's really like to be a Top Gun pilot.
ก็มีการ ดำเนินการถ่ายทำในเรื่องนี้นะครับแล้วก็กองทัพก็ช่วยในเรื่องของการส่งนักบิน F-14 Tomcat นะครับที่มันมีประสบการณ์มากนะครับเข้ามาประกอบฉากเรื่องนี้ด้วยนะครับ ข้อ2นะครับคนที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้นะครับทอมครูซนะครับนอกจากที่จะรับบทเป็นพระเอกนะครับเป็นกัปตันพีทมิเชลหรือว่ามาเวริกนะครับในเรื่องนะครับ ก็ยังเป็นที่ปรึกษาของภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นคนที่
It's amazing what you see in the cockpit with an audience has been experienced.
วางข้อกำหนดไว้ เลยนะครับว่าเพื่อความสมจริงนะครับในการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Top Gun Maverick เนี่ยนะครับจะใช้ภาพ Stand in นะครับหรือว่าใช้ CG ให้น้อยที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นนักบินแต่ละคนนะครับที่ได้รับการคัดเลือกมาให้เข้าฉากนี้นะครับทอมครูซก็มีส่วนในการคัดเลือกด้วยนะครับเรื่องของ character นะครับเรื่องของสภาพร่างกายอะไรพวกนี้นะครับ
Thanks to Tom, all the actors becoming accustomed to the G-forces by all the training that they're doing.
ทอมครูซ ให้ความ สำคัญมากนะ ครับและเขาก็เป็นคนที่วางโปรแกรมฝึกซ้อมนะครับเพื่อให้ คนที่จะมาเข้าฉากในเครื่องบินรบเนี่ยนะครับ สามารถที่จะทนกับแรงที่เรียกว่า G-force นะครับ ซึ่งเป็นแรงกดดันร่างกายแล้วก็สภาพจิตใจนะครับ ที่ต้องมีความพร้อมอย่างมากนะครับ ซึ่งทอมครูซเนี่ยได้วางคอร์สในการฝึกนะครับ เสมือนนักบินจริงๆให้กับนักบินเหล่านี้นะครับ ที่จะสามารถนั่งบนเครื่องบิน F-18 Super Hornet ที่เข้าฉากได้นะครับ เป็นเวลา 3 เดือนนะครับ ซึ่งฝึกทั้งร่างกายจิตใจนะครับ เรื่องต่างๆ พวกนี้นะครับ ให้มีความพร้อมมากที่สุดนะครับ ข้อที่3นะครับ เรายังอยู่ในเรื่องของทอมครูซนะครับ เครื่องบินนะครับที่มาเข้าฉากในเรื่องนี้นะครับ ในช่วงท้ายของเรื่องนะครับ ก็คือ P-51 Mustang นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องบินสมัยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนะครับ แล้วก็มีความคลาสสิกนะครับ สวยงามของเครื่องบินมากนะครับ ในเรื่องนี้นะครับ เครื่องบินที่มาเข้าฉากเนี่ยเป็นเครื่องบินของทอมครูซเองนะครับ ทอมครูซเนี่ยสามารถที่จะขับเครื่องบินรุ่นนี้ได้นะครับ แล้วก็มีลักษณะคล้ายๆการขับเครื่องบินเล็กครับ เขามีใบอนุญาตการบินนะครับ ถึงแม้จะไม่สามารถที่จะขับเครื่องบินรบได้นะครับ ตามข้อกำหนดของกองทัพสหรัฐนะครับ แต่ว่าเครื่องบินรุ่นนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะขับเองได้นะครับ เนื่องจากเขาก็เป็นเจ้าของเครื่องบินลำนี้ด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ซื้อเครื่องบินลำนี้มานะครับ ในราคา 4 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ข้อที่4นะครับ นักแสดงที่รับบทเป็นนักบินในเรื่องนี้นะครับ เป็นการรวบรวมของ นักบินระดับหัวกะทิของกองทัพเรือสหรัฐเนี่ยนะครับ เข้ามาฝึกนะครับ เพื่อจะหานักบินที่ปฏิบัติภารกิจได้ดีที่สุดนะครับ คนที่มารับบทเนี่ยครับมีดาราหลายคนด้วยกันนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็จะได้รับสิทธิ์ในการตั้งชื่อฉายาตัวเองนะครับ ที่เราเห็นในเรื่องนะครับ ก็จะ มีหลายคนนะครับที่ตั้งฉายา ชื่อต่างๆนะครับ แต่ชื่อคนหนึ่งนะครับที่สำคัญเลยก็คือบทของลูสเตอร์นะครับ ซึ่งนำแสดงโดยไมค์อเล็กซานเดอร์เทเลอร์นะครับ ซึ่งไมค์เนี่ยก็เป็นคนที่เลือกชื่อนี้เองนะครับ ก็คือชื่อลูสเตอร์นะครับ ที่เขาตั้งชื่อว่าลูสเตอร์ที่แปลว่าไก่ตัวผู้เนี่ยนะครับ ก็เพื่อให้สอดคล้องกับกูสนะครับ ซึ่งเป็นฉายาของพ่อของเขาในเรื่องนะครับ ซึ่งแปลว่าห่านนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นสัตว์ปีกสัตว์ในตระกูลเดียวกันนะครับ ข้อที่5นะครับ นักแสดงที่มาจากภาค Top Gun เมื่อปี 1986 นะครับ หรือว่า 35 ปีมาแล้วนะครับ ก็มีเพียง 2 คนเท่านั้นนะครับ ที่เข้ามาร่วมการแสดงใน ภาคล่าสุดเนี้ยนะครับ คนหนึ่งนะครับที่รับบทเป็นไอซ์แมนนะครับ นักบินที่เคยเป็นคู่แข่งของพระเอกนะครับ แล้วปัจจุบันนี้เป็นนายพลนะครับ ที่ให้การสนับสนุนพระเอกในเรื่องนะครับ เขาก็คือวันคินเมอร์นะครับ ซึ่งในเรื่องนะครับไอซ์แมนเนี่ยกำลังเผชิญกับอาการป่วยเป็นมะเร็งลำคอนะครับ ซึ่งบทของคินเมอร์ที่มารับบทของไอซ์แมนนะครับ ตัวจริงของคินเมอร์เองในขณะนี้นะครับ มีวัย 62 ปีนะครับ แล้วเขาก็ป่วยเป็นมะเร็งที่ลำคอขั้นรุนแรงเหมือนกันนะครับ ถึงขนาดพูดไม่ได้นะครับ ผู้กำกับก็เลยเขียนบทขึ้นมานะครับให้ไอซ์แมนเนี่ยนะครับ ในหนังกับตัวจริงเนี่ยมีความสอดคล้องกันครับแล้วก็เสียงของไอซ์แมนในเรื่องเนี่ยนะครับเนื่องจากดาราคนนี้นะครับคินเมอร์เนี่ยไม่มีเสียงแล้วนะครับ ในการที่ป่วยจากโรคมะเร็งนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะใช้เสียงที่เป็นเสียงดั้งเดิมจากคินเมอร์นะครับในภาพยนตร์เรื่องอื่นๆนะครับมาประกอบรวมด้วยกันนะครับและเข้าเป็นเสียงเพื่อถ่ายทำในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็ใช้เทคนิคเรื่องเสียงนะครับ ข้อที่6นะครับเรื่องของสถานที่แสดงนะครับฉากส่วนใหญ่นะครับเป็นฉากที่เป็นสถานที่ทางการทหารทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็หลายที่นะครับเป็นที่ที่ปกติแล้วนะครับประชาชนไม่สามารถที่จะเข้าไปได้นะครับแต่ว่าเพื่อความสมจริงในเรื่องนี้นะครับทีมงานการถ่ายทำก็ขออนุญาตจากกองทัพสหรัฐนะครับแล้วก็สามารถเข้าไปถ่ายทำในสถานที่จริงได้นะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนนะครับสถานที่นะครับที่เป็นฉากบินในช่วงแรกนะครับก็คือ Fallon Range Training Complex นะครับซึ่งอยู่ ใกล้กับเทือกเขาเฮเลนนะครับซึ่งเป็นสถาน ที่ฝึกเฉพาะนะครับการป้องกันภัยทางอากาศนะครับของ สหรัฐเองนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีการถ่ายบริเวณของ Naval Air Station Fallon นะครับซึ่งเป็น พื้นที่ที่ปิดตายนะครับที่ไม่ให้ประชาชนเข้าไปภายในนะครับแต่ว่า สามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมชมได้บางส่วนเท่านั้นนะครับอันนี้ก็สามารถเข้าไปถ่ายได้นะครับในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีการเข้าไปถ่ายใน ที่ที่เป็น ที่เรียกว่า Naval Air Station Lemoore นะครับซึ่งอันนี้เป็นสถานที่ ฝึกของกองทัพเรือสหรัฐนะครับก็ทำให้เกิดความสมบูรณ์แบบนะครับความน่าเชื่อถือของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเพราะว่าสถานที่นี้นะครับมีความพิเศษก็คือว่า เป็นสถานที่ที่ได้รับการฝึกอย่างหนักนะครับสำหรับนักบินของกองทัพเรือสหรัฐนะครับในชีวิตความเป็นจริงด้วยนะครับ ก็ สถานที่นี้ครับอยู่ในเมืองเลมัวนะครับรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ ก็เป็นการถ่ายทำ สถานที่ส่วนใหญ่ในเรื่องนี้เลยนะครับ แล้วก็ฉากอีกฉากหนึ่งนะครับที่ได้รับการพูดถึงก็คือการถ่ายทำบนเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับที่ชื่อว่า USS Abraham Lincoln นะครับซึ่ง ตอนนั้นไปฉาย ภาพนะครับให้เห็นนะครับการที่เครื่องบินต่างๆนะครับขึ้นลงนะครับก็ดูสมจริงมากนะครับขึ้นลงจากเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับแล้วในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็เห็นเครื่องบิน F-35 Lightning II นะครับจอดอยู่ในเรือบรรทุกเครื่องบินที่ชื่อว่า USS Abraham Lincoln นี้ด้วยนะครับ มาถึง ข้อ 7 นะครับ ฉากที่เราเห็นนะครับ ที่พระเอกกับนางเอกนะครับในเรื่องนี้ก็คือมาวริกกับเพนนีนะครับขับเรือยอชต์ด้วยกันนะครับ ก็เป็นเรือรุ่นที่ชื่อว่า J125 นะครับความสูงขนาดใบเรือเนี่ย 12.4 เมตรเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ฉากนี้นะครับก็ไม่ได้ใช้สตันท์แมนหรือว่า stand-in อีกนะครับในการถ่ายทำนะครับแต่ว่าทั้งทอมครูซแล้วก็เจนนิเฟอร์คอนเนลลี่นะครับซึ่งเล่นร่วมกันเป็นพระเอกนางเอกในเรื่อง Top Gun Maverick เนี่ยนะครับก็บังคับเรือกันเองจริงๆนะครับท่ามกลางคลื่นลมที่แรงนะครับในอ่าวซานฟรานซิสโกนะครับ ข้อ 8 นะครับเรามาพูดถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ ในเรื่องของการนำ เครื่องบินอย่าง F-18 Super Hornet นะครับขึ้นบินนะครับซึ่งเป็นเครื่องบินหลักเลยนะครับในภาคเนี่ยนะครับที่ใช้ในเรื่องของ Top Gun Maverick นะครับ ค่าเช่าที่ ทีมถ่ายทำนะครับจะต้องจ่ายให้กับกองทัพเรือสหรัฐนะครับในการนำเครื่องบิน F-18 Super Hornet ขึ้นบินเนี่ยนะครับมีค่าใช้จ่ายสูงถึงชั่วโมงละ 380,000 บาทนะครับอันนี้ก็ทำให้ทุนสร้างในเรื่องนี้สูงนะครับแต่ว่าเพื่อความสมจริงนะครับทางทีมสร้างเนี่ยก็ ยอมที่จะจ่ายเงินในส่วนนี้นะครับ ต่อมานะครับที่ข้อ 9 นะครับฉากที่เราเห็นนะครับการต่อสู้ที่สมจริงนะครับมันมาจาก การนำกล้องนะครับไปติดไว้ที่เครื่องบินนะครับทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกตัวเครื่องบินนะครับอย่างถ้าเกิดว่าเป็นด้านนอกตัวเครื่องบินก็มีการติดไว้ที่ปีกนะครับที่ใต้ท้องเครื่องบินนะครับ แต่ละเครื่องบินแต่ละลำก็จะมีกล้องอย่างน้อย4ตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็เป็นกล้องที่ผลิตขึ้นมาพิเศษนะครับเพื่อใช้ในการถ่ายทำฉากการบินในอากาศเนี่ยนะครับโดยบริษัท The Grumman นะครับ Aircraft นะครับ ก็ติดไว้นะครับแล้วก็ใช้เครื่องบินนะครับที่เรียกว่าเครื่องบิน A6 Intruder เนี่ยนะครับตามถ่ายภาพกว้างเพื่อให้ได้มุมภาพที่ครบถ้วนรอบด้านนะครับขณะที่ฉากที่นักแสดงขับเครื่องบินนะครับทางทีมสร้างเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้ขึ้นไปถ่ายที่เครื่องบินจริงๆนะครับก็จะใช้เรื่องของการสร้างที่นั่งจำลองขึ้นมานะครับเพื่อถ่ายทำในสตูดิโอนะครับ ซึ่งการ แสดงเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะถ่ายที่เครื่องบินจริงหรือว่าที่ในสตูดิโอนะครับที่เป็นแบบจำลองเครื่องบินเนี่ยก็ต้องมีการฝึกซ้อมนะครับในเรื่องของสภาพร่างกายสภาพจิตใจนะครับหรือว่าแสดงกิริยาท่าทางต่างๆนะครับที่เหมือนกับนักบินมากที่สุดนะครับ ต่อมานะครับข้อที่9นะครับเพื่อให้ได้ฉากแอคชั่นกลางเวหาที่น่าตื่นตาตื่นใจนะครับ กองทัพสหรัฐก็ได้ส่งนักบินตัวจริงนะครับมากประสบการณ์มารับหน้าที่ขับเครื่องบิน F-18 Super Hornet นะครับและนักแสดงนั่งอยู่ด้านหลังของนักบินตัวจริงนะครับใน ที่นั่งอีกด้านหนึ่งนะครับก็คืออยู่ต่อจากนักบินตัวจริงนะครับแล้วก็ IMAX เนี่ย ก็ได้นำกล้องนะครับที่พัฒนาขึ้นมาโดยเฉพาะมาติดตั้งบริเวณที่นั่งคนขับนะครับใช้กล้องถึง6ตัวนะครับด้านในคนขับนะครับเพื่อเก็บภาพของนักแสดงขณะที่บินขึ้นนะครับ บินลงนะครับแล้วก็สีหน้าท่าทางต่างๆนะครับ ให้เห็นนะครับ
Good morning, aviators. This is your captain speaking. Today's exercise is dogfighting.
2 versus 1? He's got to be kidding.
ข้อ 10 นะครับ เป็นข้อสุดท้ายนะครับ แม้ว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ไม่ได้พูดตรงๆนะครับว่าปฏิบัติการของทีม Top Gun นะครับ ซึ่งนำโดยกัปตันพีทมิเชลนะครับ ไปดำเนินการ โจมตีเป้าหมายในพื้นที่ใดนะครับ แต่ว่าถ้าดูจากเครื่องบินที่ยังประจำการอยู่นะครับ ผู้สังเคราะห์ ภาพยนตร์นะครับ หรือว่าสันทัดกรณีต่างๆ ก็วิเคราะห์ว่าอันนี้คือประเทศอิหร่านนะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นประเทศเดียวในโลกนะครับ ที่ยังมีเครื่องบิน F-14 ประจำการอยู่นะครับ คือเครื่องบินของอิหร่านนะครับ ที่ประจำการอยู่ในกองทัพตอนนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องบินที่ซื้อไปตั้งแต่จากสหรัฐนะครับ ตั้งแต่ปี 1978 นะครับจำนวน 80 ลำนะครับ แล้วก็อิหร่านก็ยังใช้เครื่องบินรุ่นนี้อยู่นะครับ ตอนนั้นนะครับอิหร่านกับสหรัฐเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันนะครับ ส่วนสหรัฐนะครับ F-14 นั้นไม่มีเหลือปฏิบัติการอีกแล้วนะครับ แล้วก็ถูกสั่งทำลายไปทั้งหมดนะครับในปี 2006 นะครับ คงเหลือไว้ไม่กี่ลำเท่านั้นนะครับ เอาไว้ในพิพิธภัณฑ์นะครับสำหรับโชว์หรือว่าเอาไว้บินสำหรับโชว์ในวันสำคัญสำคัญเท่านั้นนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 10 ข้อมูลนะครับ ที่เป็นเกร็ด ความรู้แล้วก็เบื้องหลังการถ่ายทำของภาพยนตร์ Top Gun Maverick นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ลองคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างนะครับ หรือว่ามีเรื่องราวอย่างไรที่น่าสนใจนะครับ ก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างเช่นกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องข่าว Channel ด้วยนะครับ เพราะอยากให้ทุกคนรู้ทันข่าวไทยทันข่าวโลกวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ข้อ 10 นะครับ เป็นข้อสุดท้ายนะครับ แม้ว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ไม่ได้พูดตรงๆนะครับ ว่าปฏิบัติการของทีม